สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นะคะ ในวันนี้นะคะ เรามาเจอกันเป็น EP ที่ 2 แล้วนะ แต่ว่าเป็น EP ที่ 26 ของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ แนวทางจะมีตามรายชื่อที่ขึ้นไว้ แต่จะไม่ได้เรียงตามรายชื่อนะคะ ใน EP นี้ไม่มีเลขดับนะ เรามาเริ่มดูกันนะคะอ่ะมาที่แนวทางของแอดระเด่นนะคะ ซึ่งแอดได้มาเพิ่มเติมอยู่ 3 ฉบับนะ แนวทางของแอดมะยมแดงนะคะ แนวทางของแอดทิศท่าตะโก แนวทางของแอดปริเป็นฟ้านะคะ ได้มา 2 ฉบับนะคะ แนวทางของเลขดังคนบ้านสวาย แนวทางของบารมีแสนคำลือนะคะ แนวทางของแอดวุฒซึ่งเป็นชุดสองตัวล่างนะคะ แนวทางของแอดกิจาแล้วก็แนวทางของคนใจรักนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะ เริ่มเลยนะคะ ที่แนวทางของแอดระเด่นนะคะ มี 3 ฉบับ ฉบับแรกก็จะเป็นทางที่ชื่อว่าบนมาตัวนะคะก็ที่แล้วเข้าที่เลข4หลัก10บนใช่ไหมคะ ในงวดนี้ให้มาบนมาตัวที่ 7 กับ 8 นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะสำหรับบนมาตัวของแอดระเด่นนี้นะคะ ต่อมาฉบับที่2นะคะก็จะเป็นแนวทางที่ชื่อว่าล่างมาตัวงวดที่แล้วเข้าที่เลข1หลักหน่วยล่างนะคะ ในงวดนี้ให้มาคือ7 กับ 9 นะดูกันนะคะว่างวดนี้ล่างมาตัวแอดเด่นจะเข้าอีกไหมนะ ต่อมาค่ะฉบับที่ 3 ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทาง ชุด ฉบับแบบเขียน 3 ตัว 2 ตัวนะคะสำหรับผู้ที่แล้วต้องบอกว่าเข้าแนวทางเลขเด่นบน 4 และเด่นล่าง 1 ใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้ให้มาแล้วนะคะแคปหน้าจอไปนะ ให้มาด้านบนก็จะเป็นเลขเด่นในตารางนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นชุด 3 ตัว 2 ตัว บนล่างนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะงวดนี้ก็บอกว่าให้ เด่นบนที่ 7 กับ 8 ให้ 3 ตัวมานะคะ ก็จะมี 682 987 975 แล้วก็ 583 นะคะ ส่วน2ตัวบนนะคะก็จะมี 82 87 75 แล้วก็ 83 นั่นเอง ส่วนแนวทางล่างนั้นให้เด่นที่ 7 กับ 9 นะคะ เน้นที่ 71 74 แล้วก็ 92 รอง 98 กับ 81 นะคะ ดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะแอนและเด่นแคปหน้าจอกันไปท่านที่รอเจ้านี้อยู่นะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านไหน แนวทางของแอดมะยมแดงนำโชคนะสำหรับผู้ที่นั้นไม่เข้าหลุดไปนะคะแนงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมนะเจ้านี้แอดลงให้ประจำด้วยนะคะ สำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่ 9 ให้ชุดที่เป็น 3 ตัวและ 2 ตัวมานะคะ ก็จะมี 93 63 96 ชอบสุดที่ 90 60 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 3 ตัวมา 3 หางคือ 690 693 แล้วก็ 960 นะคะ งวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่าแอดมะยมแดงนำโชคนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ อาทิตย์ท่าตะโกงที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะ สำหรับในงวดนี้แอดได้มาแนวทางก็ให้เด่นบนล่างที่8กับ5ให้2ตัวมาเน้นที่ 80 81 83 89 50 53 58 แล้วก็ 59 ท่านที่รอเจ้านี้ลงให้แล้วนะ แคปหน้าจอไปเด้อนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านไหนนี่แอดบนแผ่นฟ้านะคะสำหรับเจ้านี้แอดลงให้ ในงวดนี้เนี่ยแค่2ฉบับและใน EP เดียวด้วยนะคะฉบับแรกนี้ก็จะเป็นแนวทางบนล่างนะ ให้มาก็จะมี 50 52 54 56 51 40 42 30 41 แล้วก็ 46 นะคะ ใครชอบนะคะก็ลองดูนะคะแอดบนแผ่นฟ้าเนาะแล้วก็ฉบับที่2ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางนี่ฉบับที่2เนี่ยก็จะเป็นแนวทาง ล่างชุดเต็มนะคะงวดนี้เลขเด่นที่2 3 แล้วก็8นะคะแล้วก็ให้ชุด2ตัวมาก็จะมี01 02 03 07 08 09 12 13 17 18 19 23 27 28 29นะคะ37 38 39 78 79แล้วก็89นะคะใครชอบใครรอก็จัดไปนะคะในทางของ แอดเป็นแผ่นฟ้าแอดลงให้2ฉบับเท่านั้นสำหรับในงวดนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ บารมีแสนคำลือเจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะแนวทางให้วิ่งบนที่9รอง7นะคะ ชุด2ตัวเด่นๆนะก็จะมี19 29 39และ49รอง17 27 37และ47นะคะ3ตัวให้มา4หางนะคะก็จะมี419 519 429และ529นั่นเองนะคะ ส่วนในทางล่างนั้นให้วิ่งที่6รอง5นะคะเด่นที่65 67และ68รอง55 57แล้วก็58นะ วันนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะในทางของบารมีแสนคำลือเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของท่านนี้เลย เลขดังคนบ้านสวายนะสำหรับผู้ที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะหลุดไปและงวดนี้ให้แคปหน้าจอไปเหมือนเดิมนะคะให้มาก็จะเป็นแนวทางชุด3ตัวและ2ตัวเหมือนเดิมเลยนะคะคันที่รอเจ้านี้ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะแคปหน้าจอกันไปก่อนเด้อนะคะ แคปไป ท่านที่ชอบเจ้านี้หรือว่ารอเจ้านี้อยู่ลงให้เรียบร้อยนะคะ แคปไปนะคะแคปไปนะแคปหรือยังคะถ้าแคปแล้วขอเลื่อนผ่านแล้วเราลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ เลขดังคนบ้านสวายนี้นะคะ ต้องบอกว่า แบ่งปันโดยเจ๊เลพัทยานะ มาที่ทางของแอดวูดนะคะ ซึ่งเพิ่มเติมมาก็จะเป็นแนวทางล่างนะคะ งวดนี้ให้มาเด่นล่างที่3รอง4กับ8และให้ชุดที่เป็น2ตัวล่างเน้นๆที่43กับ83รอง63และ40และให้กันนะคะ กันที่41 42แล้วก็49นะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้ามาลุ้นกันนะคะในทางของแอดวูดนะคะเจ้านี้แอดได้ลงทางที่เป็นเลขเด่นล่างไปแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนดูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดกิจจานะสำหรับในงวดนี้ให้มาในทางเด่นที่3นะคะ แล้วก็5ชุด2ตัว2ตัวมานะคะ ก็จะมี37 34 39 95 337 แล้วก็439นะคะ งวดนี้จะเป็นเงินจะเข้าไหมเราก็มาลุ้นกันให้แคปหน้าจอกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนใครชอบท่านไหนก็ลองดูนะคะ แล้วเรามาปิดท้ายที่ในทางของแอดคนใจรักนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแค่ ไม่กี่หางเองนะคะก็จะมี4 6 9 4 6 8 8 1 5 8 9 9 2นะคะ คนใจรักงวดนี้ให้มาน้อยนะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ งวดไหนได้มาก็ลงให้นะสำหรับใน EP นี้ไม่มีเลขดับนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะท่านที่ถามหรือรอแนวทางจากแอดที่ว่า วันนี้งวดนี้นะคะจะซื้อเลขอะไรนะคะนี่แอดจะเขียนให้ นะคะ แอดจะเขียนให้น่าจะมีทั้งหมด4หางนะคะ ก็จะมี ตัวไหนบ้างเนาะมี253นะคะ มีอะไรอีกมี509นะคะ509แล้วมีอะไรอีกมี307นะ แล้วก็อีกหางหนึ่งอะไรเนาะนี่587นะคะนี่ ในงวดนี้นะคะแอดจำได้ว่าแอดซื้อลอตเตอรี่นะคะลงท้ายด้วย3หางนี้นะคะ ดูกันนะคะว่างวดนี้อาจจะมีโชคไหม <laughs> แคปหน้าจอกันไปนะคะท่านที่รอแนวทางจากแอดนะคะที่แอดซื้อในงวดนี้นะคะลงท้ายด้วย3หางนี้นะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่26ของงวดประจำวันที่16 กรกฎาคม 2018 นะคะท่านใดที่ชอบนะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแอดก็จะนำมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยพรุ่งนี้นะคะแอดลงให้ EP เดียวนะคะก็คือ EP ที่ชื่อว่ามาแล้วจ้าคริสต์ศักราชเที่ยงงวดประจำวันที่16 กรกฎาคม 2018 นะคะเพราะฉะนั้นก็แนวทางจะมีเยอะเลยให้กรอไปเรื่อยนะคะจนกว่าจะเจอแนวทางที่เราชอบนะคะพรุ่งนี้ขอให้เร็วๆกันนะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ